ครับจะพาทุกคนมาชมแม่ครัวทำกับข้าวครับผม ไม่รู้สับอะไรครับ
งูกบ
ดูสับเอาสับเอาครับผม เขาบอกว่า ได้กบครับผม
เอ็มปรัดหมด
ครับมาดูกันครับว่าแม่ครัวเขาจะทำแบบไหนครับผม ดูสับเอาสับเอาครับ ถ้าสับแบบนี้ผมว่าซื้อเครื่อง มาปั่นดีกว่านะ ตอนนี้ก็ สับเสร็จแล้วครับผม ก็ดูว่าจะทำแบบไหนต่อครับผม
แล้วบกกรึง
พอสับเสร็จก็ ทำเครื่องต่อครับผม
ตำตะไคร้ขี้คา ตะไคร้กับข่าแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริก กระเทียมจ้ะ
ตอนนี้แม่ครัวงงแล้วนะครับ หาเครื่องไม่เจอครับผม ไม่รู้ว่าหยิบ ไอ้นู้นไปไว้ตรงไหนหยิบไอ้นี่ไปไว้ตรงไหน
No มือ
ตอนนี้แม่ครัวงงอยู่ครับผม
จิ้มหมก
ครับผม หาไปหามาก็มาเจออยู่ตรงนี้แหละ
ตรงหน้าเลย
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอ้บ้านมือกระดาษแดงย่อยโกนหมดเลย มันปรับไอ้มือแต่หน้าดอง
ดูว่า จะใส่เครื่องอะไรบ้างครับผม
ตะไคร้ข่ากระเทียมพริก ผัดกับใบกะเพรา
น้องพัด เอามาถ้าตักกระจับแต่
ออกรับเพลิง
แต่ก็จะรำละเล็ดจะถ้าแต่ แบบ กระจับดะเครื่อง
จับบางจ้องจับอาจจะเมียน ผู้เมียนอ๋อ
มา ดูการทำกับข้าวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันครับผม แม่ครัวทำกับข้าวไม่เหมือนกันนะครับ ไปคนละสูตรเลยครับ
โอ้
ดูครับ
นี่
ตำเสียงดังฟังชัดครับผม ดูเขามีสูตรอะไรของเขาก็ไม่รู้ดูอะ
อย่าให้มันกระเด็นเข้าตา
เห็นไหม บอกแล้วว่ามันแปลกว่า แม่ครัวแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผม อันนี้แล้วแต่ใครจะคิดได้ครับผม
แล้วแต่ไอเดีย
ดูครับ เขาบอกว่า ถ้าไม่ใส่อย่างนี้มันจะกระเด็นเข้าตาครับผม
เสร็จแล้วอย่างสองอย่าง
ให้ทุกคนดูเอาก็แล้วกันครับผม ว่าการทำกับข้าว แต่ละบ้านไม่เหมือนกันครับ
ผัดผักอันนี้
อาจจะเป็น เนื้อพวกอะไรอะไรเครื่องอะไรอาจจะเหมือนกันแต่ ทำคนละสูตรครับผม อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่ไอเดีย
ใครจะ ปรุงเครื่องได้ครับผมว่ารสชาติเป็นยังไง ตอนนี้ก็ มาทำอันนี้ต่อครับผมดู
เก็บผัก จะผัดใส่ มะเขือพวง
นี่ครับผม
ว่าจะยังไม่ได้ไปเก็บมะเขือเปราะ
ดูใส่ทั้งหลายอย่างเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะ ทำกินได้ง่ายๆนะครับ กว่าจะสำเร็จได้ต้องใช้เวลาและก็ใช้เครื่องทั้งเยอะครับผม ตัวเสร็จจากตรงนี้ก็ไม่รู้จะ ใส่อะไรต่อครับ
วันนี้
เพราะมันมีหลายอย่างครับผม
เรือใบกะเพรากับมะเขือเปราะ
ครับอยากให้ทุกคนรอชมไปเรื่อยๆครับผม จะรู้ว่าสูตรการทำเป็นยังไงครับผม ว่าจะหอมว่าจะอร่อยไหม
แน่นอน
ครับผม มาชม เขา ทำกับข้าวครับผม ตอนนี้ก็ลงเครื่องลงอะไรแล้วครับ ตอนนี้ลงเครื่องแล้วครับ
ไม่ต้องตกใจ อันนี้คือเคาะกระทะเรียกความอร่อย
ลงเครื่องแล้วครับตอนนี้กลิ่น เข้าจมูกมากเลย ตอนนี้กำลังจะใส่ กบลงไปครับผม รอให้เครื่องมันสุกก่อนครับ
รอให้เครื่องมันเหลืองก่อน
ตอนนี้ก็เริ่ม ใกล้จะ ออกสีเหลืองๆเขาก็ ใส่เนื้อลงไป เป็นเนื้อกบนะครับ
โอ้ย
ดูขนาดแม่ครัวยัง
จาม
ดีนะที่คนถ่ายยังมี แมสปิดจมูกอยู่ครับผม ถ้าไม่งั้นก็คง ยืนถ่ายแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ครับก็จะ ใส่เครื่องทีละนิดทีละหน่อยครับผม ตอนนี้ก็กลิ่นหอมเริ่มเข้ามาแล้วครับ ขนาดยังไม่ได้ใส่ใบ กะเพราครับผม กลิ่นหอมเริ่มเข้ามาแล้วครับ โอ้ถ้าได้กินแบบนี้น่าจะไปทำแถวแถวชายแดนครับผม คงจะดีนั่นนะ ครับตอนนี้ก็ใส่น้ำนิดนึงครับผม ตอนนี้ก็ ลงผักแล้วนะครับ
នៅហួចលឺរត់ឯនោះហេ
นี่คือวิธีการทำครับผม มันทำแบบคนละสูตรครับผม ทำคนละอย่างเลย แต่รสชาติแต่ละคนไม่รู้เป็นยังไง
อ้าวทีนี้ก็ ปิดฝาก่อน
ตอนนี้ก็ปิดฝาเอาไว้ ให้มัน
ให้มันสุก จะได้ไปเก็บใบกะเพรา
ถ้ามันก็สุกก็ได้ใส่ใบกะเพราก็เสร็จพิธีครับผม ครับตอนนี้ก็ใส่ใบกะเพราครับผม ใส่ใบกะเพราเสร็จก็ ปรุง ชูรสครับผม ครับเมื่อกี้ก็ลงชูรสเสร็จแล้วก็เป็นนั้นว่าเสร็จสมบูรณ์ครับผม แล้วก็รอตอน
ชิมดู
ชิมดูว่า อร่อยหรือยังแค่นั้นก็ยกขึ้นได้เลยครับผม
รอให้ผัก
ครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ
ยังไงคะ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ ช่วยกดติดตามให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม